รูปเหมือนปั้มหลวงพ่อเคลือบ วัดหนองกระดี่ อุทัยธานี รุ่นแรกปี 15 สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมรูปเหมือนปั้มหลวงพ่อเคลือบนะครับ วัดหนองกระดี่นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ ปี 2515 หลวงพ่อเคลือบนี่ท่านได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสแกกรังนะครับ เป็นผู้มีวาจาสิทธิ์นะครับ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังหลังจากที่ท่านเรียกว่าจากที่ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ ก็เนื่องจากว่า มีคนไปกราบขอพรจากหลวงพ่อเคลือบนะครับ แล้วก็ได้ ผลสำเร็จ ดังที่ปรารถนานะครับ ไม่ว่า จะมีจัดพิธีจัดอะไรแล้วต้องการให้ฝนไม่ตกนะครับ ฝนทำท่าจะตกก็หยุดก็ไม่ตกในวันพิธีนั้นๆนะครับ ใครของหายอะไรนะครับ มาบนบอกหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเคลือบท่านก็ เมตตานะครับ พอบนเสร็จกลับบ้านไปก็เจอของนะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดนะครับ แล้วก็อัศจรรย์ใจนะครับ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยก็เป็นที่โด่งดังมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ คอหวยต่างๆนะครับ มีลงหนังสือพิมพ์หลายครั้งนะครับ แก้บนหลวงพ่อเคลือบนะครับ ด้วยหัวหมู 200 หัว 100 หัวบ้างนะครับ ก็ ถูกหวยกันเป็นเรียกว่าเป็น ล้านๆนะครับ แล้วก็ แก้บนกันเป็นแสนๆนะครับ ก็ ถือว่าท่านเป็นเทพเจ้าจริงๆนะครับ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศนะครับ สมัยท่านที่วัตถุมงคลที่ทันท่านนะท่านมรณภาพปี 2497 นะครับ วัตถุมงคลที่ทันท่านสมัยนั้นก็ จะไม่เป็นที่รู้จักนะครับ เพราะว่าท่านก็จะทำพวกตะกรุดผ้ายันต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นพระบ้านนอกนะครับ ไม่ได้โด่งดังอะไรนะครับ ก็มีชื่อเสียงในละแวก เป็นที่พึ่งของชาวบ้านในละแวกนั้นเฉยๆนะครับ ท่านจะมาโด่งดังก็ตอน หลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว ส่วนพระเครื่องของหลวงพ่อเคลือบนะครับ ที่เล่นหาเปลี่ยนมือกันนะครับ ว่าศักดิ์สิทธิ์ก็คือจะเป็นชุดที่วัดทับทันนะครับ โดยมีพิธีค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ มีทำพิธี 3 วัน 3 คืนนะครับ แล้วก็มีแห่นะครับ แห่ด้วยรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ช้าง 10 เชือกนะครับ เห็นตามที่บันทึกเอาไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ย จะเป็น เพราะฉะนั้นวัตถุมงคล ของพ่อเคลือบเนี่ยจะไม่ทันท่านนะครับ แล้วก็มีที่เล่นหาก็คือปี 15เนี่ยนะครับที่ได้อัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงพ่อเคลือบลงมา ช่วยปลุกเสกนะครับลองชมดูนะครับองค์นี้เป็นรูปเหมือนปั๊มก็ต้องถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับแต่ว่าปี 15เนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่ากว่า50ปีแล้วนะครับ เนื้อทองตัวนี้ก็ยังสุกปลั่งมากๆนะครับ แทบจะไม่มีสนิมไม่มีตะกันหรือไม่เปลี่ยนสีเลยนะครับ เรียกว่ามีการผสมได้ดีมากนะครับ เป็นพระลักษณะของพระปั๊มนะครับพระปั๊ม รูปเหมือนปั๊มเพราะฉะนั้นปั๊มเนี่ย เส้นสายต่างๆเนี่ยผิวพระเนี่ยจะตึง นะจากการกระแทกของเครื่องปั๊ม นะครับ ด้านหน้าตรงฐานเขียนว่าหลวงพ่อเคลือบนะครับ ด้านหลัง นะครับมีริ้วจีวรมียัน นะครับยันเถาะอยู่ แล้วก็มีเลขไทยที่ฐานนะครับ2515ด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะของการปั๊มตัด นะครับ พระไม่ใหญ่นะครับขนาดประมาณข้อนิ้วก้อยนะครับ เล็กน่ารักนะครับแล้วก็ ดูเผินๆเหมือนทองคำเลยนะครับ เนื้อผสมโลหะออกมาได้ดีมากนะครับ ก้นนะครับก้นจะเป็นวงเดือน แล้วก็มีอุด แต่จะไม่ใช่กริ่งนะครับน่าจะเป็นอุดมวลสาร ผงวิเศษผงพุทธคุณต่างๆนะครับ เพราะว่าไม่มีเสียงกริ่งนะครับอุดผง พุทธาภิเษกต่างๆเข้าไปในกริ่งเข้าไปในองค์พระนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ พระรูปเหมือนหลวงพ่อเคลือบนะครับ เป็นพระที่มีราคานะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีราคาทีเดียวนะครับ โอเค รูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่อุทัยธานี รุ่นแรกปี 15สวัสดีครับ